สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคลิปนี้ครับ ซึ่งน่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ต่อทุกคนแน่นอนครับเรียนประเด็นคือ หลายๆ คนไม่ทราบว่าสมัครภาคขอต้องจ่ายตังค์เร็วๆ หลายๆ คนไม่ทราบว่าสมัครภาคขอต้องสมัครให้เร็วที่สุดในระบบ หลายๆ คนไม่ทราบครูเช่นกันนักเรียนเมื่อก่อนนี้ครูก็ไม่ทราบ ครูเพิ่งรู้เมื่อภายหลังนี้เอง เพราะว่าครูเพิ่งสังเกตเห็น เพราะว่านักเรียนต้องทราบว่าบางทีเรามีโอกาสพลาดได้นะครับ ถ้านักเรียนไม่รู้หลักการนี้ โอเคนะครับ ดังนั้นตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีตั้งแต่ต้นยันจบ นักเรียนจะได้แนวทางการสมัครสอบราชการที่ถูกต้อง เริ่มต้นว่าหากนักเรียนจะสมัครภาคขอ นักเรียนผ่านภาคกแล้วใช่ไหมครับ หรือนักเรียนจะสมัครท้องถิ่นใช้หลักการเดียวกัน หรือสมัครข้าราชการครูก็คล้ายๆกัน นักเรียนต้องทราบว่าการสมัครภาคขอเนี่ยหรือที่นักเรียนเรียกในนาม ความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง เห็นคำนี้ไหมครับ หากนักเรียนเห็นชื่อที่ชื่อว่าความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง ใช้เฉพาะตำแหน่งเนี้ยเราเรียกกันในนามการสอบภาคขอ การสอบภาคขอเนี้ยสิ่งแรกที่นักเรียนต้องรู้คือ ไม่ควรสมัครช้า จริงๆต้องสมัครเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากนักเรียนมีความจำเป็นจริงๆก็ไม่ว่ากัน แต่หากให้ครูแนะนำต้องเร็วครับนักเรียนโอเคนะ ต่อไปสมัครเร็วไม่พอเดี๋ยวนักเรียนจะรู้ว่าทำไม สมัครก็ต้องเร็ว จ่ายตังก็ต้องเร็ว ไม่ใช่จะปล่อยปละละเลยไปจ่ายวันสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกัน จริงๆ ถ้าถามครูคำแนะนำของครูนักเรียนสมัครเสร็จควรจ่ายผ่านเน็ตแบงค์ได้เลย เพื่อความเร็ว หรือหากจ่ายไม่ทันก็หากนักเรียนจ่ายไม่เป็นก็ไปจ่ายเคาน์เตอร์หรือไปจ่าย เอ ที เอ็ม ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าถามครูนะเนี่ยสมมติครูสมัครเสร็จครูก็อยากจะจ่ายวันนั้นให้มันจบๆแล้วณขณะนั้นด้วย เดี๋ยวนักเรียนมารู้ว่ามันเร็วแล้วดียังไงโอเคนะครับ ต่อไปการสมัครเร็วสมัครช้ามีผลต่ออะไรครับ มีผลต่อการบรรจุนะ เดี๋ยวมาดูเนี่ยจริงครับ หลายๆ คนไม่รู้คำตอบคือจริงนะมีผลต่อการบรรจุจริง ตั้งใจฟังคลิปนี้ครูให้จบครูการันตีว่าเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอน และหลาย ๆ คนที่เคยสอบภาคขอแล้วนักเรียนอยู่อันดับไม่สวย เดี๋ยวนักเรียนจะอันดับสวยขึ้น ถ้านักเรียนฟังคลิปคำอธิบายของครูโอเคครับ ครูเอาตัวอย่างให้ดู สาม อันเลย ประกอบหลักฐานให้ทุกคนเห็นว่าครูพูดจริง ครูตัดมาจากเอกสารจริงของราชการเลยนะ ไม่เคยปลอมแปลง การปลอมแปลงเอกสารราชการเป็นการทำผิดกฎหมายถูกไหมครับ ครูไม่ได้ทำผิดกฎหมายนี่คือเอกสารจริง ดังนั้นสิ่งที่ครูตัดมาคือความจริง ดังนั้น นักเรียนฟังครูไว้และปฏิบัติตาม นักเรียนจะมีโอกาสลุ้นการบรรจุมากขึ้นครับ นักเรียนรู้ไหมสอบผ่านอย่างเดียวไม่พอ ต้องอยู่บนๆด้วยถึงจะได้บรรจุ หากเรียนอยู่ล่างๆมันไม่ได้บรรจุอยู่แล้ว รู้เรารู้รู้กันอยู่ครับ แต่หากอยู่บนๆมีโอกาสลุ้นบรรจุสูงครับ โอเคนะครับ แล้วทำยังไงถึงเราจะอยู่บนๆล่ะ แน่นอนอ่านหนังสือมากๆ เตรียมตัวเยอะๆ สอบผ่านให้ได้คะแนนดีๆ เราอยู่บนแน่ แต่คนอื่นก็ได้ คนอื่นก็ตั้งใจเหมือนเรา พยายามเหมือนเรา ได้คะแนนดีเหมือนเรา อ้าว และใครจะอยู่บนมาดูกัน โอเคนะครับ ครูเริ่มต้นยังไง พิจารณาให้เรียนเข้าใจเนาะ ตัวอย่างแรกครับ เป็นตัวอย่างการสอบภาคขอของกรมศุลกากร หกสี่ นี่ล่าสุดเลย หกสี่ โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวแทนของ ข้าราชการ พลเรือนแล้วกันเนาะ ทำไมครูยกมาครูไม่ได้ยกมาหมดมันเหมือนเหมือนกัน อันนี้ตัวแทนของข้าราชการพลเรือนนักเรียนก็จะเจอประกาศแบบนี้ หากนักเรียนเลื่อนไป ตรงที่คำว่าจ่ายค่าธรรมเนียมเขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่าการสมัครสอบจะมีผลสมบูรณ์ก็คือเสร็จเมื่อเราชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วเท่านั้น ก็แปลว่าถ้านักเรียนเจอคำนี้นักเรียนต้องทราบว่าเขา ยึดการจ่ายตังค์ถ้านักเรียนยังไม่จ่ายตังค์แปลว่าการสมัครสอบยังไม่สมบูรณ์ถูกไหมครับต่อมา ดูตรงนี้นะ ผู้สมัครที่ชำระค่าธรรมเนียมสอบแล้วจะได้รับเลขประจำตัวโดยกำหนดเลขประจำตัวตามลำดับการจ่ายค่าธรรมเนียม ดูคุยเนี้ยเลขประจำตัวตามลำดับการชำระ ก็แสดงว่าอะไร จ่ายก่อน ได้เลขที่ ได้เลขประจำตัว ได้เลขประจำตัวสอบ จ่ายก่อนได้เลขประจำตัวสอบก่อน เห็นผลไหมครับถ้านักเรียนเจอคำนี้เขาบอกชัดเจนว่าหากนักเรียนจ่ายตังช้าต่อให้นักเรียนสมัครไม่มีผล สมัครช้าสมัครเร็วไม่มีผลยึดตามลำดับการจ่ายตังค์นักเรียนจ่ายตังช้าได้เลขประจำตัวหลังๆนักเรียนจ่ายตังเร็วได้ลำดับเลขประจำตัวบนๆพูดง่ายๆนักเรียนจ่ายเร็วอาจจะได้ที่ยี่สิบนักเรียนจ่ายช้าที่ยี่สิบเก้าที่สามสิบไปไกลเลยและคิดดูคนสอบราชการเยอะไหมนักเรียนอาจจะลำดับที่ หนึ่งหมื่น ก็ได้ หนึ่งพัน อะไรอย่างนี้เยอะแยะไปถูกไหมครับ ดังนั้นนักเรียนต้องทราบว่าหากเขาเขียนว่า เลขประจำตัวสอบเรียงลำดับตามการชำระเงินนั่นหมายถึงว่านักเรียนจ่ายก่อนได้เลขประจำตัวก่อนนักเรียนสมัครวันนี้ แต่นักเรียนไม่จ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์วันสุดท้ายครูสมัครพรุ่งนี้แต่ครูจ่ายตังค์เลยเลขประจำตัวครูมาก่อนนักเรียนชัดเจนนะครูอธิบายชัดเจนนะแน่นอนครับอันนี้ที่มาชัดเจนครับจาก คัสตอมใช่ไหมครับกรมศุลกากร ยึดตามเลขประจำตัวจากการจ่ายเงิน จ่ายก่อนได้เลขก่อนจ่ายหลังได้เลขหลังชัดเจนนะครับนักเรียน ชัดเจนเนาะต่อไปดูต่อแล้วมันมีผลอย่างไรหลายๆคนสงสัยครูแล้วมันมีผลต่อการสอบอย่างไรดูตรงนี้ เขาจะเขียนตอนขึ้นทะเบียนและยกเลิกบัญชีพูดง่ายๆคือ เราเรียกภาษาราชการว่าการขึ้นบัญชี การขึ้นบัญชีเนี่ยจะอยู่ใน อยู่ในรายชื่อสองปีนักเรียนจะมีชื่ออยู่ในกรมที่นักเรียนสอบผ่านสองปี หากเขาไม่ยกเลิกไม่มีการสอบใหม่นักเรียนจะอยู่ในลำดับบัญชีสองปีเลยแล้วในสองปีนั้นหากนักเรียนอยู่บนบนนักเรียนมีโอกาสได้ถูกเรียกบรรจุเรื่อยๆ มีโอกาสได้รับการบรรจุเรื่อยๆ ทันครูนะครับ ดังนั้นสังเกตดีๆว่าเขาเขียนว่าอะไร เขาเขียนชัดเจนว่าการประกาศขึ้นบัญชีเราจะขึ้นบัญชีโดยเรียงลำดับผู้ได้คะแนนรวม เฉพาะตำแหน่งและ เหมาะสมกับตำแหน่งนะเหมาะสมกับตำแหน่งอันนี้นักเรียนต้องทราบเหมาะสมกับตำแหน่งเราเรียกมันว่าภาคคอ ใช่ไหมครับ เฉพาะตำแหน่งเราเรียกมันว่าภาค ภาคขอ นะเขาเขียนไว้ตรงนี้เนาะชัดเจนเนาะ ก็คือเขาต้องการบอกนักเรียนว่าเขาคิดคะแนนโดยเอาคะแนนภาคขอ กับภาคคอรวมกัน แล้วใครได้สูงสุด เขาคิดอย่างนี้ก่อน ใครได้สูงสุดอยู่บน โอเคไหมครับ คิดคะแนนภาคขอภาคคอรวมกันใครอยู่สูงสุดอยู่บนแสดงว่าภาคกอไม่เกี่ยว ชัวร์อยู่แล้วครับภาคกอเอาแค่ผ่านใช่ไหมครับเนี่ย แล้วเวลาเขาคิดคะแนนการรับราชการเขาจะคิดภาคขอภาคคอเพื่อขึ้นบัญชี ใครได้ภาคขอภาคคอสูงสุด คนคนนั้นได้ขึ้นบัญชีก่อน ถูกไหมครับตรงนี้ไม่สำคัญใครก็รู้ก็สอบได้ คะแนนดีก็ขึ้นบัญชีก่อนปกติ สอบภาคขอได้คะแนนดีสอบสัมภาษณ์ได้คะแนนดีรวมกันคะแนนเยอะขึ้นบัญชีก่อนเลยคนแรก ถูกไหมครับแต่ประเด็นคือหากนักเรียนคิดว่าเราเก่งคนที่เก่งเหมือนเราก็มีมันเกิดกรณีนี้ครับเรียนเกิดบ่อยมากใครมีเพื่อนเป็น เอช อาร์ ไปลองถามได้คะแนนซ้ำกันเยอะมากกรณีที่ผู้สอบมีคะแนนรวมเท่ากัน ถ้าเท่ากันขึ้นมาล่ะดูยังไงถ้าเท่ากันขึ้นมา ให้ผู้ที่มีความ ได้คะแนนอะไรครับ เหมาะสมกับตำแหน่ง เหมาะสมกับตำแหน่งอยู่ในลำดับที่สูงกว่าคำว่าเหมาะสมกับตำแหน่งคืออะไรครับเนี่ยถ้าคะแนนเท่ากัน ดูครูนะลำดับ ถ้าคะแนนเท่ากัน เท่ากันขึ้นมา ถ้าขอบวกคอเท่ากัน ทำยังไงครับ ใครคอมากกว่าใครได้ภาคคอมากกว่า อยู่บน ครูเขียนลำดับชัดเจนนะ กรณีที่ภาคขอภาคคอรวมกันแล้วเท่ากันขึ้นมาภาคคอใครภาคคอมากกว่าคนนั้นอยู่บน ทันไหมครับ แล้วต่อมาเกิดอะไรขึ้น ถ้าคะแนนภาคคอเท่ากัน เห็นไหมครับเหมาะสมกับตำแหน่งเท่ากันถ้าคอเท่ากันครูเขียนตรงนี้แล้วกันนะ ถ้าคอเท่ากันเท่ากัน ถ้าคอเท่ากันเกิดอะไรขึ้น ผู้ที่ลำดับประจำตัวสอบก่อน สูงกว่าถ้าคอเท่ากัน ใครลำดับประจำตัวสอบก็คือเลขเลขประจำตัวสอบ เลขประจำตัวสอบ ใครใครมาก่อนถูกไหมครับ ใครมาก่อน คนนั้นอยู่บน เห็นวิธีการที่เขาเรียงยังครับนักเรียน เวลาเขาคิดเขาคิดอะไร อันดับแรกเอาภาคขอกับภาคคอรวมกันใครมากกว่าอยู่บนสุด กรณีที่ขอกับคอรวมกันแล้วดันเท่ากันให้ดูคออย่างเดียวใครคอมากกว่าเอาคอขึ้นบนคอไปก่อนใช่ไหมครับแล้วคอยังเท่ากันอีก ดูอะไรดูเลขประจำตัวสอบ ใครเลขก่อนขึ้นก่อน เลขก่อนมาจากอะไรมาจากการจ่ายตังก่อน ชัดเจนไหมครับ จ่ายตังก่อนได้เลขประจำตัวสอบก่อนในกรณีที่คะแนนเท่ากันทุกอย่าง เลขประจำตัวสอบก่อน มาก่อนขึ้นก่อน เห็นลำดับไหมครับเนี่ย หลายๆคนบอกครูมันเกิดโอกาสเท่ากันหนึ่ง สองลำดับสุดท้ายครูโอกาสเกิดลำดับที่สามมันเกิดน้อยมากนะไม่จริงทุกปีนักเรียนครูเล่าขำๆเลยนะ ไม่ระบุที่โอเคไหมครับนักเรียน คะแนนเท่ากันเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนเท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบเพียบเลย สมมุติ ไม่ต้องสมมุตินะเรื่องจริงคะแนนหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากันเลย แต่ใครล่ะจะอยู่บนคำตอบคือ คะแนนเท่ากันขึ้นมาทุกอย่างเท่ากันขึ้นมาคนที่เลขประจำตัวสอบก่อนนี่อยู่บนครับ ดังนั้นการจ่ายตังค์สำคัญไหมสำคัญ นักเรียนจ่ายตังค์ช้า นักเรียนเก่งเพื่อนก็เก่งคะแนนเท่ากันก็เพื่อนชนะนักเรียนเพราะว่าเพื่อนเลขประจำตัวสอบมาก่อน นักเรียนบอกอ้าวครูมันจะมีโอกาสหรือที่ภาคคอเท่ากันประจำนักเรียนไม่แปลกภาคคอคือการสัมภาษณ์ถ้านักเรียนไปดูระเบียบการดีๆอ่านดีๆหลายๆที่โพสต์ชัดเจนมากคะแนนสอบภาคคอจะไม่ค่อยต่างกันมันต่างกันแค่ หนึ่งถึงสอง คะแนนมันน้อยมากและ หนึ่งถึงสอง คะแนนบางคนสอบกันเยอะ คะแนนเท่ากันครับภาคคอเท่ากันเยอะแยะไปเป็นเรื่องปกติ เพราะเขาใช้เกณฑ์ใกล้ๆกันดังนั้นภาคคอจะเท่ากันไม่แปลกเลย โอเคนะ ขอคอบวกกันได้สูงสุดขึ้นก่อนถ้าขอคอเท่ากันปั๊บดูคอคอมากกว่าขึ้นก่อนแล้วถ้าคอยังเข้ากันอีกใครเลขประจำตัวสอบมาก่อนขึ้นก่อน เห็นไหมครับดังนั้นดูลำดับที่สามเห็นไหมครับลำดับที่สามการจ่ายตังค์ การจ่ายตังค์เนี้ย มีผลครับนักเรียนจ่ายก่อนเลขประจำตัวสอบมาก่อนตอนขึ้นทะเบียนบัญชีมีผลต่อการลำดับเข้าใจไหมครับแล้วถ้าเราลำดับอยู่บนเรามีโอกาสถูกบรรจุก่อนชัดเจนนะ ครูอธิบายไว้ชัดเจนใช่ไหมครับเนี่ยหวังว่าคงเข้าใจมีอะไรสอบถามคอมเมนต์ครูได้ ตามนี้ต่อไปหากยังไม่พอใจ เอาอีกครับหลักฐานที่สอง ท้องถิ่นครับ ท้องถิ่นหกสิบครูเอาระเบียบการจริงมาให้ดูเลย ท้องถิ่นท้องถิ่นปีหกสี่ก็กำลังจะมีระเบียบการทางการใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีครูเลยยังไม่ได้เอามาให้แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเหมือนกันนั่นแหละครับเนี่ยระเบียบการปีนั้นกับปีนี้หลักการหลักเกณฑ์เท่ากัน มาดูท้องถิ่นหกสิบนักเรียนดูครับระวังดีๆนะท้องถิ่นหกสิบบอกว่าอะไรผู้สมัครที่ชำระค่าธรรมเนียมแล้ว ชำระค่าธรรมเนียมแล้ว จะได้รับเลขประจำตัวสอบ เกิดอะไรขึ้นต่างจาก ต่างจากเมื่อกี้ยังไงข้าราชการท้องถิ่นการกำหนดเลขประจำตัวสอบเป็นแบบสุ่มนี่หลายๆคนอ่านแบบนี้เฮ้ย การกำหนดเลขประจำตัวแบบสุ่มแปลว่ามันสุ่มเลขไง ไม่เกี่ยวกับการจ่ายตังค์ใช่ไหมไม่เกี่ยว แต่หลายคนจะเข้าใจผิดเดี๋ยวมาดูกัน ไม่เกี่ยวกับการจ่ายตังค์ หลายๆคนดีใจแล้วอ้าวอย่างนี้จ่ายจ่ายก่อนจ่ายหลังก็ไม่สำคัญสิใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าเราจ่ายทีหลังจ่ายก่อนก็ได้เลขแบบสุ่ม มันเกิดการสุ่มต่างจากพลเรือนใช่ไหมครับท้องถิ่นใช้การสุ่มแต่นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง เกิดอะไรขึ้น ดูครูนะครูให้ดูขำๆนักเรียนรู้อยู่แล้วล่ะหลักการขอคอมาดูลำดับสุดท้ายเลย ตรงนี้ ถ้ายังได้คะแนนเท่ากันอีกให้ผู้สมัครสอบก่อนอยู่ในลำดับสูงกว่าโดยพิจารณาจากเอกสารวันเวลาในการสมัครทางอินเทอร์เน็ต คือ เลขที่ของท้องถิ่นนะครับ เลขที่สอบใช่ไหมเลขที่สอบท้องถิ่นอ่ะ เป็นแบบสุ่มก็จริง แสดงว่าทุกคนได้หมายเลขสุ่มไม่เกี่ยวกับลำดับการจ่ายตังค์ ไม่เกี่ยวกับลำดับการจ่ายตังค์ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเพราะได้เลขแบบสุ่มแต่ หากคะแนนเท่ากันหมดคือทุกอย่างเท่ากันหมดเหมือนเมื่อกี้เนี้ยเขาจะดูจากอะไร วันเวลาในการสมัครสอบทางอินเทอร์เน็ตเห็นไหมครับเขาจะบันทึกไว้ ในอินเทอร์เน็ตก็แสดงว่านักเรียนได้เลขแบบสุ่มก็จริงแต่ถ้าคะแนนเท่ากันหมดถ้าเขาจะเอาใครขึ้นก่อนเขาดูจาก การเข้าระบบนะการเข้าระบบสมัคร นี่ท้องถิ่นใช้หลักการนี้ การเข้าระบบสมัครแปลว่า สมัครก่อน ได้เปรียบ ได้อยู่บน ครูสอนชัดเจนนะ หลายๆคนอ่านระเบียบการไม่แม่นเลยไม่ทราบใช่ไหมครับท้องถิ่นได้เลขประจำตัวแบบสุ่มก็จริง แต่หากคะแนนเท่ากันขึ้นมา เขาจะไปดูวันเวลาที่นักเรียนเข้าไปสมัครในระบบ วันเวลาที่เข้าไปสมัครในระบบก่อนคนนั้นอยู่บน มีผลต่อการบัญชีขึ้นบัญชีเห็นไหมครับบัญชีบนบนได้บรรจุก่อนนะเรียนทราบนะ ชัดเจนไหมครับครูสั้นๆแบบนี้เลย เพราะหลักการนั้นคล้ายๆเมื่อกี้ใช่ไหมครับไล่มาเรื่อยๆ พอถึงจังหวะเท่ากันทุกอย่างปุ๊บไม่มีอะไรตัดสินใช้ วันเวลาที่เข้าสมัครตัดสินแสดงว่าอะไรท้องถิ่น ฟิกที่วันเวลาในการเข้าระบบ พลเรือนส่วนใหญ่ฟิกที่ลำดับที่การจ่ายตังค์ใช่ไหมครับ ทันนะแม้เลขประจำตัวนักเรียนจะอยู่ก่อนเพื่อนแต่เพราะว่าได้เลขแบบสุ่มใช่ไหมแต่นักเรียนสมัครในระบบหลังเพื่อนนักเรียนก็อยู่หลังนะครับตามลำดับการขึ้นทะเบียนของท้องถิ่น ครูสอนชัดแจ้งเนาะนักเรียน ถ้าเป็นพลเรือนเขาจะดูลำดับการจ่ายตังค์ได้เลขบัญชีก่อนได้เลขสมัครสอบก่อนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นท้องถิ่นเขาให้เลขแบบสุ่มก็จริงแสดงว่าทุกคนได้เลขประจำตัวแบบสุ่ม เลขประจำตัวสอบแบบสุ่มแต่ ทุกคน หากคะแนนเท่ากันเขาจะดูวันเวลาที่ access เข้าสู่ระบบ นั่นแสดงถึงความตั้งใจว่านักเรียนตั้งใจจะสอบทันไหมครับ ไปดูอีก ตัวอย่างประกอบประกาศสอบครูผู้ช่วยสพฐใช่ไหมครับสพฐหกสาม ปีที่ผ่านมานี่เองสอบครูผู้ช่วยใช่ไหมครับระเบียบการว่าไงดูครูนะ ระเบียบการ คล้ายพลเรือนครับ ดูตรงนี้ครับ ผู้สมัครที่ชำระเงินค่าธรรมเนียมการสมัครสอบระบบจะกำหนดเลขประจำตัวสอบตามลำดับการชำระเงิน เลขประจำตัวสอบตามลำดับการชำระชัดเจนไหมอันนี้แปลว่าอะไร จ่ายก่อน ได้เลขก่อน อธิบายชัดเจนนะ อธิบายสั้นๆแบบนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วล่ะหลักการคิดคะแนนเวลานักเรียนอ่านต้องอ่านดีๆนะครับสมมติรวมภาคต่างๆแล้วยังเท่ากันหมดสุดท้ายมาดูเลขประจำตัวสอบ ครูผู้ช่วยใครสมัครก่อนได้เลขก่อน ได้เลขก่อนเกิดอะไรขึ้นเห็นเกณฑ์การตัดสินไหมครับ เกณฑ์การตัดสินคือสมมุติอ่ะอันนี้ไม่ต้องอ่านนะนักเรียนทราบอยู่แล้วสมมติมันเท่ากันทุกอย่างแล้วเขาจะตัดสินอะไร หากยังเท่ากันอีกหากยังมีคะแนนเท่ากันอีก ให้ผู้ที่เลขประจำตัวสอบก่อนเป็นผู้ลำดับดีกว่า ก็คือ จ่ายตังก่อนอยู่บน จ่ายตังก่อนอยู่บน อยู่บัญชีบน อยู่บนเห็นไหมครับแสดงว่าอะไรข้าราชการครูใช้หลักการคล้ายๆพูดง่ายๆคือใช้หลักการเหมือนเหมือนกับข้าราชการพลเรือนก็คือว่าสมมติเขากำหนดเกณฑ์คะแนนไปต่างๆแล้วถ้ามันยังเท่ากันทุกอย่างคือคะแนนมันเท่ากันหมดตัดสินไม่ได้แล้วสิ่งที่เขาจะตัดสินคือเขาดูจากลำดับเลขประจำตัวสอบซึ่งลำดับเลขประจำตัวสอบนั้นมาจากการจ่ายค่าธรรมเนียม จ่ายก่อนได้เลขก่อนทันไหมครับส่วนท้องถิ่นจะต่างออกไปท้องถิ่นใช้หลักการว่าเลขประจำตัวแบบสุ่มแต่หากคะแนนเท่ากันทุกอย่างเขาตัดสินไม่ได้เขาจะไปตัดสินวันเวลาที่เข้าสู่ระบบ ครูสอนชัดแจ้งทุกอย่างเนาะดังนั้นสิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องพิจารณาคืออะไร เข้าระบบเร็ว เข้าระบบอะไรครับเข้าระบบสมัครเร็ว สมัครให้เร็วที่สุด ก็คือเข้าอินเทอร์เน็ตอะสำหรับท้องถิ่น ครูเขียนชัดเจนไหมครับ นักเรียนต้องเข้าสู่ระบบเร็วๆท้องถิ่นให้เลขแบบสุ่มก็จริงแต่ว่าท้องถิ่นจะเก็บ รายละเอียดไว้ว่านักเรียน เข้าสู่ระบบวันไหนสมัครเสร็จวันไหน ส่วนจ่ายตังค์ไม่เกี่ยวจ่ายตังค์ปั๊บก็ได้เลขแบบสุ่มอยู่ดีแต่ถ้าคะแนนเท่ากันเขาจะดูว่าใครเข้าระบบก่อน ชัดเจนไหม ต่อมา จ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก็คือหลังจากสมัครแล้วใช่ไหมครับ จ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อน ท้อง ข้าราชการอะไรครับข้าราชการพลเรือน กับข้าราชการครู สองอันนี้ ใครจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน ธรรมเนียมการสมัครสอบ คนนั้นได้เลขประจำตัวก่อน เลขประจำตัวก่อนมีผลกรณีที่ว่าคะแนนเท่ากัน จะใช้เลขประจำตัวเป็นตัวตัดสิน ทันไหมอ่ะสรุปต่อ คะแนนเท่ากัน คะแนนเท่ากัน ใช้เลขตัดสิน ชัดเจนไหมครับ ถ้าเป็นท้องถิ่นนะครับ ท้องถิ่น คะแนนเท่ากัน ใช้อะไรครับ ใช้การเข้าระบบตัดสิน เมื่อนักเรียนเห็นชัดเจนนี้แล้วคำตอบของครูสั้นๆเลย สมัครให้เร็วไม่ต้องคิดอะไร สมัครให้เร็วใช่ไหมครับ จ่ายตังค์ให้เร็วนั่นคือสูตรสำเร็จของการสมัครภาคขอไม่ว่าจะหน่วยงานใดๆ เพราะว่าเขาวัดทุกอย่าง บางหน่วยงานวัดตั้งแต่การเข้าสู่ระบบ เช่นท้องถิ่น บางหน่วยงานวัดที่การจ่ายตังค์เช่น พลเรือนครู นักเรียนต้องดูให้ดีเห็นไหมครับ หรือนักเรียนบอกครูผมอ่านระเบียบไม่เก่ง ผมอ่านระเบียบไม่แม่น ผมต้องทำไง ไม่ต้องคิดอะไร สมัครให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จ่ายตังค์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทันไหมครับนักเรียน นั่นคือสิ่งที่ครูสอนนักเรียนครับ และครูให้ตัวอย่างไว้หมดแล้วเนาะ สุดท้ายครับนักเรียน การติวช่องครูติวง่ายมาก นักเรียนเข้ามาให้กดคำว่า playlist ใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็จะเห็นครูแบ่ง playlist การติวไว้มากมายเห็นไหมครับ ตามรูป แล้วแนะนำกด subscribe กดติดตามครูไว้ครับนักเรียน กดกระดิ่งด้วยก็ได้ นักเรียนจะได้ได้ข้อมูลอัปเดตของครูเรื่อยๆ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนครับ สงสัยอะไรคอมเมนต์ใต้ YouTube ครูได้ครูจะมาตอบเรื่อยๆนะครับเนี่ย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน แล้วก็ทุกคนจะได้ขึ้นบัญชีบนๆ มีโอกาสสมหวัง มีโอกาสบรรจุราชการตามที่หวังครับ ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ